สวัสดีครับ Tamago ครับสำหรับคลิป Yu-Gi-Oh ในวันเนี่ย เราจะมา React Banlist ฉุกเฉินของ Yu-Gi-Oh! Format TCG กัน <laughs> ใช่ครับฟังไม่ผิดครับ Banlist ฉุกเฉิน อืมล่าสุดเนี่ย Yu-Gi-Oh! Format TCG ที่เป็น Format ฝั่งตะวันตกอเมริกายุโรปอะไรแถบนั้นนะเนาะเขาได้ออก Banlist อันนี้มาครับ อืมเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเอ่อ banlist เนี่ยเรามาดู meta game ล่าสุดของบ้านเขาก่อนเนาะ เอ่ออันนี้เป็นอัปเดตตอนวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า เดือนตุลาปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ตัว top ก็คือมิซึรุกิยัมมี่เนาะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เดโกเทลกับยัมมี่ธรรมดา แล้วก็มาลิสแล้วก็มิซึรุกิแล้วก็วันคริสโซแล้วก็โซฟาคอร์ดยัมมี่ แล้วก็คริสตอนครับแล้วก็เคียนายคริสตอนแล้วก็บลูอายโมนาดเมอร์เมลแอตแลนเทียนและอื่นๆครับ อืมหน้าตาประมาณนี้คร่าวๆกับ สภาพ meta game บ้านเขาเนาะ โอเค เรามาดูกันว่าอะไรโดนแบนบ้างใน banlist ฉุกเฉินอันนี้ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับ มีเจ็ดใบใน list นี้ ใบแรกเนาะ Arch Nemesis Protos ก็โดน reban ครับใบเนี้ยคือก่อนหน้าเนี่ยมันโดนปลดมาเนาะ อ่าจาก แบนก็ปลดมาแล้วก็โดนแบนอีกรอบหนึ่ง ครับ แล้วก็ Artifact Ionia อันนี้ก็จากสามไปศูนย์เลย แล้วก็ รูปปั้นดินกับรูปปั้นไฟครับ แล้วก็ Fossil Dyna อืมแล้วก็ อูโกโบรอสเนาะ กับ Dimensional Barrier อืม ก็เริ่มที่ตัวโปรตอสก่อนเนาะ โปรตอสเนี่ยมันก็ ว่าไงดีเป็นใบที่ช่วงหลังๆเนี่ยมันเป็นเป็นใบที่มีประเด็นพูดถึงในฝั่ง TCG ประมาณหนึ่งเลย ครับเออคือหลายๆคนเรียกร้องให้ reban ไอ้ตัวใบเนี่ยเนาะ คือมัน ว่าไงดีอะ ใน deck ที่สามารถที่จะขึ้นตัว Infernal Flame Banshee ได้อะก็สามารถที่จะ search ไอ้ตัวการ์ดใบนี้ได้เนาะ ครับ เออแล้วแบบตอนนี้ก็มีหลาย deck มากเลย อ่าพวกที่เล่นมิซึกิก็สามารถที่จะทำได้เนาะหรือไรเซลก็สามารถที่จะ search ได้ครับอืมมันขึ้นอันนั้นได้อยู่แล้วตัว rank สี่อะเนาะ เออก็นั่นแหละครับก็เลยโดนแบนไปไปนี้ก็ไม่แปลกใจที่เขาจะ reban มันอีกรอบหนึ่ง ครับอืมมันเป็นปัญหาในบ้านเขามาพักใหญ่ๆแล้วอะเนาะ เออแล้วก็ Artifact Ionia อันเนี้ย เท่าที่ผมได้ context มานะก็คือตัว deck คริสตัล เคนายเนี่ยเออหรือ deck เคนายธรรมดาก็ช่างอะ เออเขาทำตัว rank ห้าตัวหนึ่งออกมาครับไอตัว Princess อะไรสักอย่าง Imperial Princess Quinquery เออตัวเนี้ยมันสามารถที่จะโยนตัว Artifact โยเนียไปบอร์ดฝั่งตรงข้ามได้ ครับอืมแล้วก็ล็อกฝั่งตรงข้ามเนาะว่า เขาจะไม่สามารถที่จะ อ่าสเปรย์มอนได้ครับ อืมค่อนข้างแรงอะ คล้ายๆกับตอนโดน Artifact Site เลยครับ ก็เลย อะเป็นอีกใบที่เป็นประเด็นเนาะก็เลยโดนยิงไป <laughs> ประมาณนั้นครับ ใน list เนี่ยมันจะมีสามใบที่ผมไม่มี context ว่าเฮ้ยมันโดนได้ยังไงวะอะไรแบบนั้นเนาะก็คือตัว ไอ้รูปปั้นดินแล้วก็รูปปั้นไฟแล้วก็ตัวฟอสซิลไดนาเนี่ยครับ อืม ไอเป็นสามใบที่ณตอนเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่ามันไปอยู่กับ ใครในกราฟเนี่ยเนาะ เออถ้าเกิดว่า เออพวกคุณที่ดูคลิปเนี้ยมีบางคนที่รู้ context ของไอ้ใบพวกเนี้ยก็สามารถที่จะเม้นบอกผมได้นะครับ คือสามใบเนี่ยผมไม่ชัวร์จริงๆแต่ว่า มันก็ รู้สึกดีนะที่เห็นไอ้ใบพวกเนี้ยมันโดนแบนเพราะว่ามัน นั่นแหละเนาะเป็นใบของ deck stun อะครับเป็นใบที่แบบอยู่ใน deck ที่ เราเล่นด้วยแล้วแบบไม่สนุกอะ ครับ เขา normal ตัวนี้มาเราก็แพ้แล้วแบบนั้นนะเนาะ อืม มันไม่โอเคที่จะมีการ์ดพวกนี้อยู่ในเกม ครับก็เลยอะดีใจที่มัน เอ่อโดนแบนถึงแม้จะเป็นใน banlist ของ TCG ก็ตาม <laughs> ครับเอ่อถ้าพวกคุณกูก็บอกผมด้วยนะว่าเออมันไปอยู่กับใครใน เอ่อแก๊งพวกนี้ครับแล้วก็ อูโกโบรอสเนาะอันนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัว โอโนแม t ไรเซลเนี่ยเขาจะเอาตัวนี้มา hand loop ฝั่งตรงข้าม ครับจริงๆใน MasterDuel เนี่ย ล่าสุดน่ะผมก็โดนอยู่นะ ครับใน Rating Duel อะ เออก็ อืมหวังว่า MasterDuel เนี่ยจะเอาตาม โอ ซี จี กับ TCG เนาะ เออเป็นใบที่แบบไม่โอเคที่ไรเซลมันทำออกมา ครับ อ่าแล้วก็ใบสุดท้ายของ list นี้เนาะคือ Dimensional Barrier มันอันนี้ได้เนาะ ไอ ขัดพวก Ritual Fusion Synchro Exceed แล้วก็ Pendulum ได้ครับเออแล้วก็นั่นแหละ meta ในตอนเนี้ย มันโดนไอ้ Dimensional Barrier แล้วแบบเจ็บทุกตัวเลยอะ ครับในใน list เนี่ยเนาะ เอ่อประกาศตัว Ritual ก็นั่นแหละมิซึรุกิครับ Fusion ก็อะไรล่ะมันจะมี Luna Light ด้วยเปล่านะ ในใน meta ปัจจุบันนะตอนนี้ของทั้ง TCG แล้วก็ โอ ซี จี ครับเออ Luna Light โดนก็เจ็บ เดโกเทลด้วยครับเดโกเทลก็เล่นฟิวชั่นเนาะเออแล้ว Synchro นี่อะไรยัมมี่ใช่ปะเออยัมมี่โดนดีบาเรียก็เจ็บครับแล้ว อีกอันเป็นอะไรนะอีกอันเป็นเอ็กซีเนาะก็พวกเคนายปะ ใช่ไหม เออส่วนเพนดูลัมนี่เออแทบไม่เจออยู่แล้วครับโดนใบนี้เข้าไปอีกก็นั่นแหละ <laughs> อืม ก็ หลายๆใบอะเห็นด้วยนะที่ที่ยิงไป ครับมันเป็นใบที่ เล่นด้วยแล้วไม่สนุกจริงๆ ครับ เออก็ประมาณนี้กับ banlist ฉุกเฉินของ Format TCG บ้านเขาเนาะ คิดเห็นอะไรกันยังไงก็สามารถจะ คุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับเพราะว่าบางใบเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ อืมผมก็อยากรู้ context เหมือนกันว่ามันไปอยู่กับใคร อะนะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับลากันไปก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ